อะไรอ่ะ มีอะไร อะไรก็ไปกินน้ำหิวก็ไปกินน้ำสิ ทำไม มีอะไร ทำไมเป็นอะไร เธอเป็นอะไรครับคุณหยอด ทำไมเธอเป็นอะไรครับ ทำไมอ่ะครับ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะลูก ทำไมอ่ะ มีอะไร ไปกินเด็กจะไปกินน้ำก็ไปกินเด็ก ทำไมอ่ะ โอ้ขี้โมโหขี้โมโหโอ้ เอาไว้มาแงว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  เออก็ไม่จะก็มา เอาไง เอาไหมอ่ะ ยอดจะทำอะไรอ่ะ พอแล้ว มันดึกแล้ว มันดึกแล้วอิ่มพอแล้ว นอนแล้ว เอาหัวหัวจะกระบงงงงงงง เอาหัวยงงงงง ไอ้ยงไปจงมองงงงงไอ้ยเหรอ ไอ้ยเหรอ เอาหัวยังไง ไปนอนได้แล้ว พอแล้ว เจ็บคอลูก เจ็บคอลูก พอแล้วครับเจ็บคอแล้วครับ ทำไมอ่ะ อ๋อเนี่ยแย่ เอาหัวยงมันกระบูดูบูมันกระบู เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พอแล้วลูก ไม่อ่ะ เธอทำไมอ่ะ พอแล้วเหนื่อยลูกไปพอราตรีสวัสดิ์